ข่าวดีจากนางฟ้าและดวงดาวนะคะ เป็นเซอร์ไพรส์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ คุณจะสมหวังดั่งใจปรารถนา พันเปอร์เซ็นต์ นะคะ นับจากนี้คือเรื่องใดนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเม้นไลค์แชร์นะคะ เป็นกำลังใจกับช่องพี่หมอเสมอมานะคะ มาดูคำตอบจากนางฟ้าค่ะว่าไพ่นางฟ้านะคะ มีสิ่งใดอยากจะบอกถึงทุกท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้างนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ จะเจอสิ่งใดนะคะ พลังงาน ask for help from other พลังงานบอกว่า อาขอความช่วยเหลือจากคนอื่น จากผู้อื่น จากคนที่มีประสบการณ์มากกว่า อาวุโสมากกว่า หรือเป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนลักษณะมีความคิด มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเราก็ได้ด้วยนะ ขอความช่วยเหลือคำแนะนำจากเขาเหล่านั้นได้นะคะ พลังงาน listen to your intuition นะคะ บอกว่านะคะฟังนะคะเสียงสัญชาตญาณของตัวคุณเองนะคะ พลังงานอ่า unlikely ค่ะ บางครั้งในสิ่งที่มันแบบเหมือนยังเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่คุณคิดณตอนนี้นะคะ ขอดูพลังงานไพ่นางฟ้าสี่ใบนะคะ คุณคิดว่าสิ่งที่คุณปรารถนาน่ะ มันเหมือนจะเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย พี่หมอเชื่อว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ลังเลตรงนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะไพ่บอกว่าขอความช่วยเหลือจากคนที่มีประสบการณ์หรือคนอื่นนะคะ แล้วก็เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ เชื่อว่าเป็นไปได้ เชื่อว่าคุณจะได้รับสิ่งนั้น สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะได้รับสิ่งนั้นอย่างแน่นอนนะคะ พลังงานของ Big Happy Change เห็นไหมคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ความสุขกำลังมาสู่ตัวคุณอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นตามพลังงานของไพ่นางฟ้าอยากจะบอกกับคุณ เชื่อมั่นมั่นใจนะว่าคุณจะได้รับสิ่งนั้น และคุณจะได้รับอย่างแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะคะเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ It's up to you ไพ่ก็บอกด้วยขึ้นอยู่กับคุณแล้วแหละนะคะ ว่าคุณอ่ะจะทำให้ตัวเองได้รับสิ่งนั้นหรือไม่นะคะ พลังงานตรงนี้นะ แล้วก็ yes แน่นอนค่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะ คุณเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแน่วแน่นะคะ แล้วก็ตัดสินใจถูกด้วย ไม่มีอะไรที่แบบมันมาแบบเรียกว่าอะไรติดขัดขัดสนระหว่างทางแน่นอน เพราะว่าคุณถูกที่ถูกเวลา แล้วก็สิ่งที่ใช่มาในวันที่คุณแบบมีความสุขที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์โชคลาภเงินทอง หน้าที่การงานพี่หมอเชื่อเลยว่าครั้งนี้แหละเป็นพลังงานของการตัดสินใจได้ถูกต้องอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดูสิพลังงาน yes ออกมานะคะอ่ะขอเพิ่มเติมไปแล้วกันเนาะโอ้โห พลังงานยืนยัน yes yes คือใช่แน่นอน และมันใช่ที่สุด สิ่งที่คุณจะได้รับอ่ะ มันไม่มีการอ่าเปลี่ยนแปลงผิดพลาดไปจากนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่แบบคุณคิดว่าอืมมันจะเป็นของฉันไหม พลังงานยืนยันสักขนาดนี้แล้วนะคะ คือคำตอบจากนางฟ้านะ มาดูค่ะ พลังงานเซอร์ไพรส์หลังหลังจากนี้นะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พันเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ คุณจะสมหวังอย่างแน่นอนนะคะ พลังงานไพ่นะคะ ขอพลังงานไพ่ยิปซีด้วยนะคะ คือเรื่องใดบ้าง อันดับแรกใบแรกนะคะ Nine of Swords ค่ะ พลังงานของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม พลังงานอัศวินถือดาบมาเลยแหละนะคะ ด้วยความรู้ความสามารถความมุ่งมั่นตั้งใจความกล้าหาญกล้าแสดงออก การมีกลยุทธ์ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆหน้าที่การงานการเงินจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆ โปรเจกต์งานใหม่ แม้กระทั่งคนรักเป็นรักทางไกลที่จะเดินทางมาเข้ามา support นะให้กำลังใจเป็นผู้อยู่เบื้องเบื้องหลังให้กับคุณเนี่ยนะคะ หันไปก็เจอคนคนนี้อย่างแน่นอนนะคะโอ้โห The Lover ค่ะ พลังงานพบเจอรักแท้ ถูกที่ถูกเวลาถูกต้องถูกคน ลัคนาราศีเมถุนนะคะ พลังงานของประตูวิวาห์ของคุณเปิดแล้ว บุพเพสันนิวาสพรหมลิขิตทำงาน จะได้รับความสมหวังแบบ ทันใจทันด่วนแบบคุณคาดไม่ถึงมาก่อนเลยนะคะ พลังงานของ โอ้ Page of Cups เด็กถือถ้วยค่ะ แน่นอนข่าวสารที่ดี คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ แล้วก็มี sixth sense สัมผัสที่ หก ที่แรงกล้ามากๆด้วย และคุณจะได้รับสิ่งนั้นคุณรอรับได้เลย ทั้งความรักความผูกพัน ความยินดีปรีดา การงานการเงินนะคะ คนที่จะมาร่วมลงหลักปักฐานกับคุณด้วยท่าน้ำมินกรกฎพิจิกปล่อยปลาหน้าเขียงตามกำลังวันเกิดของคุณด้วยนะคะ ใครไปขอพรสมเด็จปู่ปิยมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินพระนเรศวร คุณจะได้รับพรนั้นนะคะ ว้าวหนึ่งถ้วย แน่นอนแหละพันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณจะสมหวังสมปรารถนาตามพรที่คุณขอแน่นอน แล้วก็เป็นพลังงานของ การได้รับการเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่ ชีวิตรักครั้งใหม่ชีวิตครอบครัวนะคะ การเงินการทองการทำธุรกิจมาครบเลยค่ะ เป็นหนึ่งถ้วยโอ้โหคุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งนี้นะคะ you deserve everything นะคะ เป็นพลังงานของ Feminine Masculine ทำงานภารกิจเสร็จสิ้น และก็ได้รับตามพลังงานของ ที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอนนะคะหนึ่งถ้วยพลังงานเก้าดาบ อย่าแช่แข็ง ดึงตัวเองออกมาจากจุดที่มันเหมือน safe zone ที่ไม่ดีอ่าก้าวไปหาจุดใหม่จุดการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณคือ Big Happy Change นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วลดความเครียดวิตกกังวลความคิดมากไม่ต้องคิดมากคิดเยอะไปก่อนกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม พลังงานของ อัศวินเหรียญโอ้โหอัศวินดาบมาแล้วก็เป็นอัศวินเหรียญ Nine of Pentacles แน่นอนค่ะ สิ่งที่คุณเครียดคุณวิตกกังวล คุณคิดว่าคุณจะก้าวผ่านจากจุดที่มันอึดอัดลำบากใจนะแสนสาหัสตรงนั้นไม่ได้สุดท้ายแล้วคุณผ่านไป คุณจะมีคนอัศวินขี่ม้าเข้ามาเลยค่ะนะมา support ดูแลเป็นคนรักทางไกลนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นหัวหน้างานที่ทำงานเพื่อนฝูงร่วมงาน partner หลังจากนี้ไปอ่ะคุณจะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้คนคนนี้แหละค่ะอาจจะเป็นผู้ชายอายุตั้งแต่ สามสิบห้า บวกถึง สี่สิบห้า บวกได้ด้วยเช่นกัน หรือคนที่เป็นกาวใจคนที่มาแบบสานสัมพันธ์ให้กับคุณต่อคือบุตรของคุณก็ได้ด้วย หรือคนที่อายุน้อยกว่าคุณ เป็นกาวใจให้คุณแบบ ได้รับสิ่งดีๆ ตรงนี้นะคะนะอาจจะเป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนลักษณะการเลิกลาหย่าร้างการห่างหายกันหรือเป็นรักออนไลน์เดทออนไลน์ซะมากกว่าแล้วทำให้คุณแบบเหมือนขาดความเชื่อมั่นทั้งในตัวเองแล้วก็ในตัวของเขาเพราะฉะนั้นไพ่ก็บอกขึ้นมาว่าจงเชื่อมั่นและศรัทธาในความรักจงเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่คุณปรารถนาและคุณคิดว่าคุณจะต้องได้รับตรงนั้นเชื่อและศรัทธาคุณจะได้รับสิ่งนั้นมาอย่างแน่นอนเนี่ยการลงทุนการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะมาครบเลยว้าวรักทางไกลนะใครทำงาน Export Import นะคะนำเข้าส่งออกระหว่างประเทศหรือทำงานเกี่ยวกับสนามบินการทำงานการค้าขายธุรกิจการลงทุนร่วมหุ้นคุณจะมีคนรักของคุณนะคะคุณได้รับใบเบิกทางชีวิตใหม่อย่างแน่นอนเดินทางไกลนะคะต่างประเทศเนี่ยเด่นชัดวีซ่าการเดินทางแล้วก็การได้รับใบเบิกทางชีวิตครั้งใหม่จากคนรักมา support ช่วยเหลือคุณนะพลังงานตรงนี้เด่นชัดมากๆเลยขออีกใบหนึ่งว้าวเร็วๆนี้เลยการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณการเจริญเติบโตในเรื่องของความรักความสัมพันธ์การพัฒนาการไปต่อการรอเอกสารวีซ่าการเดินทางเอกสารการเยี่ยมเยือนทุกอย่างจะผ่านฉลุยเอกสารการทำงานการเรียกตัวสัมภาษณ์งานการได้ได้รับโปรเจกต์งานใหม่นะคะเป็นการลงทุนมากมายมหาศาลเป็นเงินหลักแสนหลักล้านนะคะพลังงานเดือนไม่เกินเดือนมิถุนายนในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทุกอย่างจะสำเร็จตามที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจไว้อย่างแน่นอนนี่คือพลังงานพันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่คุณจะได้สมหวังสมปรารถนาแบบโอ้โหปุบปับจับพลันทันด่วนเลยอะช้าๆก็ได้พระเล่มงามแล้วก็พระเล่มนี้ก็เป็นของคุณนะคะเพราะเป็นพลังงานของแปดไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูออกมาอย่างเด่นชัดมากๆเลยนะคะ นี่คือการเซอร์ไพรส์ มาแบบ อัศวินขี่ม้าขาวมามอบให้กับคุณเลยแล้วคุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งนี้มากใครที่ดีลกับคนที่เป็นพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าหรือเป็นคนรักเพศเดียวกัน แอล จี บี ที คิว ทุกอย่างจะดำเนินการไปได้ด้วยดีนะคะจะได้การสมหวังในความรักที่ค่อนข้างที่จะมีเหตุผลและมั่นคงยืดยาวถาวรนะมาพร้อมเลยการเงินการงานความรักสุขภาพทุกอย่างนะคะจะได้รับการเยียวยาและเกณฑ์การพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นสมหวังดั่งใจทุกอย่างแน่นอนนะคะว้าวสองไม้เท้า ชาววันอังคารธาตุไฟเป็นรักทางไกลคนละซีกโลกแล้วก็ใครที่รอการยืนยันสถานะยืนยันในเรื่องของหน้าที่การงานการรอการสัมภาษณ์งานทุกอย่างจะผ่านฉลุยใครที่จะดีลงานต่างประเทศเดินทางลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจทางไกลนะคะธุรกิจออนไลน์ธุรกิจที่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลคุณจะได้รับสิ่งนั้นเลยจะมีคนมาแบบ support นะคะแล้วก็สนับสนุนคุณไปต่อแล้วก็สำเร็จสองไม้เท้าคุณดูสิคะผลิดอกออกผลความรักสวยงาม คนรัก support ในเรื่องของการงานการเงินการทองมาครบเลยค่ะ อยู่เคียงข้างกันและพลังงานของการเป็นคู่ ได้พบเจอคู่ที่อุปถัมภ์ค้ำจุน คู่ที่เหมาะสมคู่ควรที่สุด แล้วก็เป็นเป็นคู่พลังรักที่ยิ่งใหญ่ คู่ที่เหมือนเป็นที่หนึ่งในใจของกันและกัน เป็นความสุขของกันและกัน และเป็นรักแท้ของคุณ มาพร้อมกันแบบเหมือนความเข้าอกเข้าใจอยู่เคียงข้างกัน จนประสบความสำเร็จว้าวนะคะ พลังงาน The Hierophant นะคะ เป็นพลังงานของลัคนาราศีพฤษภมาด้วยคำมั่นสัญญา รักแท้ในอดีตชาติ รักแท้ทางจิตวิญญาณ แล้วก็พลังงานรักชาติปางก่อน ใครที่รอการแต่งงานเอกสารการจดทะเบียนสมรสก็จะสำเร็จนะ อยู่ในธรรมเรียกว่าศีลธรรม ครรลองคลองธรรม คุณจะได้พบเจอความรักที่เป็นศีลเสมอกัน เป็นรักที่คู่ควรกันที่สุด แล้วก็ใครดีลกับรับราชการ คนที่รับราชการครูบาอาจารย์นะคะ หรือผู้ที่อาวุโสกว่ารักต่างวัยก็จะสมหวังสมปรารถนา ทุกอย่างคุณขึ้นแท่นกับความสำเร็จในครั้งนี้มาก โชคดีมีความสุข